โอเคนะครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีซาวีดาท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยละกันนะครับผมก็สวัสดีวันวาเลนไทน์นั่นเองนะครับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ใน map Fisch นะครับวันนี้ผมจะมาแจกสคริปต์อัปเดตมาใหม่ล่าสุดนะครับสคริปต์ในวันนี้ก็จะเป็นสคริปต์ฟรีที่ไม่ต้องหาคีย์ด้วยนั่นเองนะครับสคริปต์ในวันนี้นะครับจะมีชื่อว่า c n i t Hub นะครับผมจะเป็นเวอร์ชัน 3.0.5 นะครับผมอันนี้ผมก็เคยแจกไปแล้วรอบนึงนะก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมเคยทดลองเล่นกันหรือเปล่านะครับว่าพอดีเห็นในส่วนของสคริปต์ตัวนี้อัปเดตมาใหม่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมในส่วนของเมนูฟังก์ชันเนี่ยนะครับก็มีเยอะมากๆนะครับก็จะมีในส่วนของ auto fish ด้วยนะครับสมมุติว่าถ้าท่านผู้ชมจะฟาร์มเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็แค่กดปุ่มเดียวเลยนะครับบอกเลยนะว่าความไวในการตกปลาของสคริปต์ตัวนี้เนี่ยไวมากๆนั่นเองนะครับเมนูอื่นๆนะครับก็จะเหมือนทั่วๆไปเลยนะครับก็จะมีการขายปลาอัตโนมัติการหาสมบัตินะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะมีการ auto ต่างๆนะครับนี่นะครับผมก็จะมีการ auto ใช้โทเทมอัตโนมัติอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของเมนู teleport นะครับตัวนี้ก็สามารถ teleport ไปยังเกาะต่างๆ ได้เยอะมากๆนะครับผมเพราะว่ามีแบบทุกเกาะเลยนะครับต่อมาก็จะเป็นในส่วนของการซื้อเบ็ดอัตโนมัตินะครับนี่นะผมก็มีเกือบทุกเบ็ดเลยนะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับวิธีการตกปลาก็ง่ายมากนะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ auto fish นั่นเองนะครับผมนี่นะมันก็จะทำการตกปลาให้เราอัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับในตอนนี้ผมก็ใช้เป็นในส่วนของเบ็ดเริ่มต้นนะครับผมความไวในการตกปลาก็ถือว่าไวใช้ได้เลยนะครับสำหรับสคริปต์ฟรีนั่นเองนะครับผมหากใครนะครับที่สนใจสคริปต์ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับท่านผู้ชมก็สามารถเข้าลิงก์ไปเอาสคริปต์มาเล่นกันได้เลยนั่นเองนะครับผมก็รองรับทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับตัวรันใหม่เนี่ยนะครับผมก็ได้แจกไปแล้วในเมื่อวานนะครับผมก็สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนเลยละกันนะครับผมฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ